ตั้งใจฟัง ธรรมเทศนา ให้ดี ฟังดีย่อมได้ปัญญา ฟังไม่ดี ไม่เกิดปัญญา ฟังดีคือมีลักษณะ อย่างไร ต้อง ตั้งใจสงบฟังพิจารณา ธรรมะที่ท่านเทศไปนั้น โดยเฉพาะไม่ได้ส่งไปในที่อื่น ในการที่ฟัง โดยเฉพาะนั้น ไม่ใช่ไปรู้หมด ที่ท่านเทศมากมาย ไม่ใช่ไปรู้ทั้งหมด แต่หากมันจะไปถูกกับนิสัยจริตของตน ข้อสักข้อสักคำหนึ่ง เรายึดเอานั่นเป็น หลัก อันนั้นเรียกว่าได้อุบาย เรียกว่าได้ปัญญา การที่ฟังมาก จิตไม่สงบ จดจำได้ ถ้อยคำนั้นจริงอยู่ แต่ไม่เป็นประโยชน์แก่เรา จำได้เฉย แต่ไม่เขาทราบซึ่งเขาถึงใจ ถ้าหากทราบซึ่งเขาถึงใจ สักข้อคำหนึ่งก็ได้ แต่มันจำไม่ลืม และกว้างขวาง หาที่สุดไม่ได้ นั่นเรียกว่า อุบายเกิดขึ้นภายในใจของตน ในการที่จะ เทศในวันนี้ จะ เทศถึงเรื่อง ความที่เป็นของโปร่ง ปลอดโปร่ง ความที่ปลอดโปร่ง ไม่มีประมาณนะอย่าง และความ ตัน คือไม่รู้ นั่นอย่างหนึ่ง พูดถึงความตันก่อน ปิดตันทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดหมดที่เขาเรียกว่าทวารทั้งเก้า ถ้าพุทธรูปปิดทวารทั้งเก้าเรียกว่าอยู่คงกระพัน คือปิดหูปิดตา ปิดทวาร ทาง หนักทวารเบา เลยไม่มีทางออก นั่นเรียกว่าปิดทวาร <coughs> การปิดทวารคือหมายความถึง การสำรวมระวัง ไม่ให้ใครส่งออกไปภายนอก การเมื่อไม่ส่งออกไปภายนอก มันก็ปิดมันก็อยู่สิ มันจะยิงออกหรือมันจะฟันเข้าหรือ มันปิดหมดทุกทวารทั้งเก้าแล้วมันก็ ยิงไม่ออกฟันไม่เข้านั่นสิ ได้แก่ไม่ระเบิดออกไป ไม่ส่งไป ถ้ามันส่งไปมันต้องระเบิด ไปในอารมณ์ใดก็ตามเถอะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ช่าง มันระเบิดออกไปแล้วมันก็ปรุงไปแต่ง มันก็บานปลายไปจนเป็นโลก ไม่เป็นธรรมเสียแล้ว โลกอันนี้ไม่มีที่สิ้นสุด คิดปรุงคิดแต่งคิด อะไรต่างๆไปหลายอย่างวุ่นวี่วุ่นวายไป ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นจึงเรียกว่าโลก แต่เมื่อรวมลงแล้ว ก็ไม่หนีจากกามโลก ก็อยู่ในกามโลกนั่นแหละ คิดอะไรก็คิดเถิด คิดสร้างบ้านสร้างเรือนคิดปรุงคิดแต่ง คิดหาทรัพย์สินเงินทองคิดเพลิดเพลิน กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ลงมารวมในนี้ เพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมา กับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ที่ว่ามัวเมาที่ว่าลุ่มหลง คือไม่รู้จักต้นจักปลาย พูดวายแต่เพียงแค่นั้น อันนี้เรียกว่าหลงเรียกว่ามัวเมา เรียกว่าเพลิดเพลิน วันค่ำคืนรุ่ง ก็เท่านั้นแหละ ถึงเดือนหนึ่งก็เท่านั้นเนี่ยปีสองปีก็เท่านั้นแหละ ตลอดวันตายก็เท่านั้นแหละ ไม่ออกจากนอกไม่ออกนอกจากนั้นไปไหน วุ่นวายอยู่เพียงแค่นั้น <coughs> ในเรื่องโลกมันบานไปเนี่ย ถ้าเรื่องธรรมนะคราวนี้ มีที่สิ้นสุด พิจารณาอะไรลงไป ถึงว่ารูป เอาละเอารูปเนี่ยซะก่อน พิจารณาความเกิดมันก็ลงที่ความดับ ความแก่ความเฒ่าความดับมันก็ลงที่ความดับ พิจารณาไปไปไหนมันก็ลงที่ความตายนะ จิตใจที่มันคิดนึกปรุงแต่งไป ไปก็ไม่มันก็หมดถึงความดับมันก็ความมันลงถึงสรุปลง ถึงความหยุดนิ่ง คิดปรุงคิดแต่งคิดไปอะไร คิดชอบคิดรัก รักสวยรักงามรัก โน่นรักนี่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันไปถึงไหนรักมันก็หาความตายมันก็ลงความตายของเก่า แต่ว่าใจมันไม่ ที่ใจมันเป็น โลกมันไม่ตาย มันยังเพลินสนุกไป ถึงแม้ตัวนี้ตายแล้วมันก็ยังไม่ตาย ตัวนั้นไม่ตายมันยังเป็นโลกต่อไป ถ้าหากก็เป็นธรรมแล้วมันไม่เป็น มันลงหยุดถึงความ มันหยุด มันไม่คิดนึกปรุงแต่ง มันลงถึงความ ดับ คิดไปคิดไปก็ถึงความดับของเขา จะมากมายกว้างขวางเท่าไหร่ก็ลงดับนั่นแหละ ของนั้นมันดับแล้วก็ ผู้นี้ก็ลงดับเหมือนกัน ความข้อนั้นมันจึงปลอดโปร่ง เมื่อดับแล้วมันปลอดโปร่ง โล่งหมด ไม่คับแคบ ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย อยู่ด้วยความโล่งความปลอดโปร่ง มีอิสระในตัว ไม่อยู่ใต้บังคับของมันไม่อยู่ใต้บังคับของกิเลส อันเรื่องมันเป็นกิเลส อยู่เหนือกิเลสท่านจึงเรียกว่าเหนือโลก อยู่ใต้กิเลสท่านเรียกว่าอยู่ในบังคับของกิเลสเรียกเป็นโลก คำว่าโลกุตระตระไม่ใช่อื่นไกลอะไรหรอก เหนือกิเลสนี่แหละเรียกว่าโลกุตระ อยู่เหนือที่เหนือมากมันก็ สูงขึ้นไป เหนือน้อยมันก็สูงน้อยสูงกว่ากิเลสน้อย แต่เป็นไล่ถึงมรรคผลนิพพานไปแล้วถึง ชั้นฌานสมาธิสมาบัติ โสดาสกิทาคานาคา ชื่อเหรอกันนะ เพียงแต่ชื่อ แต่ตัวไม่ไปอย่างที่ละ ตัวใจไม่ไปอย่างที่ ตัวใจไปแล้วไม่ต้องพูดมันก็ถูกแล้ว ถ้าใจไม่ไปพูดหรอไม่แต่มันไม่ถูก เรียกว่า ปลอดโปร่งคืออยู่เหนือโลก ด้วยการอย่างที่แหละ <coughs> เรามาปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมใจของตน ที่มันคลุกคลีเยอะด้วยโลก มัวเมาด้วยโลกแต่ไหนแต่ไรมา ตั้งแต่เกิดมา คลุกคลีมัวเมาด้วยโลกนั่นแหละ มาฝึกหัดเดี๋ยวนี้มาขจัด เรื่องเหล่านั้นให้ค่อยเบาบางไป ค่อยเบาบางจากโลกให้มันเป็นธรรม เกิดมา ไม่รู้ธรรมะ ไม่เป็นธรรม ใจไม่สงบไม่เป็นธรรม ไม่สงบมันก็ไม่เห็นธรรมแล้วสิ ธรรมอยู่ที่ความสงบนั่นต่างหาก ไม่ใช่ คิดวุ่นวายสงสัยไปยังเป็นธรรม อธิบายถึงเรื่องอภิธรรมกว้างขวางมากมายเหลือที่จะกรณนานับ ถึงเรื่องรูปเรื่องนามถึงเรื่องจิตเรื่องใจ อธิบายมากมาย ส่งไปตามอาการเลยไม่เป็นธรรม แต่หากสงบลงมาในที่เราเห็นพวกนี้เรา เลยเป็นธรรม เรื่องนั้นเป็นออกไปจากนี้ ที่พิจารณาเห็นรูปเห็นนาม มากมายกว้างขวางมันออกไปจากนี้ คนทิ้งหลักนี้เสียแล้วก็เลย ไม่เห็นธรรม เอาไปทำไมมากมายหลักหลวงหลาย อันนี้ก็ยังไม่เห็น เห็นตัวนี้เสียก่อนนะจึงค่อยไปมากมาย ถ้าไม่เห็นของอันนี้แล้วของนั้นก็เปล่าทั้งหมด ไม่มีสาระอะไร ธรรมะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ที่โน่น ที่ท่านเทศนาไว้ในคัมภีร์ ไม่ลานก็ดีในหนังสือก็ต่างต่างก็ดี ไม่ใช่ธรรมะ เรื่องนั้นไม่ใช่ธรรมะ เป็นตัวหนังสือจารึกคำพูด ส่วนคำพูด ต่างหาก แต่ว่าเมื่อเข้าถึงธรรมะแล้ว มันไม่ใช่อยู่โน่นมันไม่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงความสงบนี้ เมื่อสงบแล้วเห็นขึ้นในใจของเรา ในที่นั้น อย่างน้อยที่สุด ก็เห็นจิตของเรา ว่าเราสงบ เห็นจิตของเรานั้นเรียกว่าปัญญาแล้ว เกิดความสงบรู้ขึ้นมาแล้ว เห็นจิตของเรา อันนี้จิตที่มันส่งสายไปตามอายตนะทั้งหลายนั้น อันนี้เรียกว่ากิเลสจะรู้สักเท่าไหร่จะเอาสักเท่าไหร่ มันส่งไปตามอายตนะทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ออกไปจากนี่ ผู้นี้เห็นตัวต้นมันแล้วนะ ผู้นี้มันออกไปก็รู้เรื่องของมัน จะเอายังไงกันอีก มันผิดมันถูกมันดีมันชั่วมันหยาบมันละเอียด มันติดมันคล้อง มันยึดมันถือ สิ่งใด ใกล้ไปดีนะเรื่องกิเลสทั้งหมด กิเลสพันหาตัณหา108ออกไปจากนี้ทั้งนั้น ออกไปจากหน้าทั้งหกออกจากหน้าทั้งหกนี้ทั้งนั้น ผู้นี้สงบแล้ว อันเรื่องเหล่านั้นเลยหายหมด อยู่นิ่งคนเดียว ที่ท่านว่า เอกคตาลม อารมณ์มันเดียว อารมณ์มันเดียวนี่ หมายความถึง จิตจดจ่อเฉพาะเรื่องนั้น อันเดียว เช่นพิจารณาธาตุเฉพาะจดจ่อในเรื่องธาตุพิจารณาเฉพาะธาตุ เบิกบานอิ่มเอิบในเรื่องธาตุ ธาตุสี่ พิจารณาขันธ์ห้า จิตใจ เฉพาะนั้นจริงๆจัง ไม่ได้ส่งสายไปหลายเรื่องหลายอย่าง มันเรียกว่าจิต เรียกว่าเอกคตาโล มันลงอันเดียว เอกคตา หมายความถึงจิตอันเอก จิตอันเป็นเอกนั้นประเสริฐเลิศยิ่งกว่า สิ่งใดๆทั้งปวงหมด มันเห็นนะมันยิ่งกว่าที่ไปรู้ ภายนอกอะนะ มันเต็มตื้นขึ้นมานะ มันเบิกบานขึ้นมา จึงว่าเอกคตาลม ความสงบอันนั้น เป็นของยิ่งใหญ่ เท่านี้แหละการฝึกฝนอบรม ไม่มีอะไรอื่น นอกจากจิตแล้วก็ไม่มีอะไร ตัวสติตัวนั้นเข้าไปสงบจิต ตั้งสติกำหนดจิตให้อยู่ในเอกคตารมณ์ ถ้ารักษาจิตได้ แน่วแน่อยู่ในอารมณ์เดียว ไม่พอกแหวกงอนแงนคอนแขน ก็เรียกว่าเอกคตารมณ์แล้ว เรามา บวชมาฝึกหัดปฏิบัติ ก็ต้องการตรงนี้แหละ มากมายกว้างขวางอะไรว่าพูดไปมากมายกว้างขวางเท่าไรเท่าไรก็ตามเถอะ การเอาตรงนี้ ตรงจิตเป็นเอกคตารมณ์นี่นะ จิตเป็นเอกตารมณ์แล้วแน่วแน่นี่ทีเดียวแล้ว เป็นว่าถูก ต้อง สติ ตั้งใจกำหนดจิต ไม่ให้ไปในที่อื่น เท่านั้นแหละเป็นพอ พูดเท่าไรมากมายเลยกัน วันข้ามคืนรุ่งจะพูดเท่าไรก็พูดไปเถอะ อยู่ตรงนั้นอันเดียว มีสติระวัง สังวร ทุกเมื่อสังวรก็สังวรอินทรีย์หก มีสติก็คุมจิตนะ กายของเรามันก็มีหกอย่างเท่านี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ฝึกหัดก็ฝึกหัดตรงนี้แหละ ฝึกฝนอบรมก็ฝึกฝนอบรมตรงนี้ไม่ต้องอบรมที่อื่น ให้เห็นตัวให้เห็นเรื่องของเรา กายวาจาใจเป็นยังไง ดูอยู่อย่างนี้ เอาละอธิบายกันนั้น สมาธิ เป็นของสูง เป็นของละเอียด เป็นของยากที่จะทำได้ แต่ไม่เกินวิสัยของคนสามัญทั่วไป จะต้องทำ เราทำสมาธิ พึง ยินดีพอใจ ในกรรมฐานของเราที่เราทำสมาธินั้น จะพิจารณาอะไรก็เอา จะพิจารณาพุทโธหรือพิจารณาอานาปานสติก็เอา อันนี้เป็นของเลิศประเสริฐสูงสุดพระพุทธเจ้าก็เลยสำเร็จ พระนิพพานมรรคผลนิพพานเพราะอานาปานสติ เหตุนั้นเราดำเนินตามรอยพระพุทธบาทคือตามรอยพระพุทธเจ้า ท่านได้สำเร็จแต่ว่าเราจะต้องทำตามให้ท่าน ทำตามท่าน จะสำเร็จแต่ว่าสำเร็จก็มันถูกรอยของท่านแล้ว ท่านดำเนินมาแบบนี้ ให้พากันยินดีพอใจ ในกรรมฐานของเรา ความพอใจนั่นแหละ เป็นของดีเลิศ สำหรับที่จะ ก้าวไปสู่ ความเจริญข้างหน้า ถึงที่สุดคือความหลุดพ้น ตั้งแต่ต้นพิดาไป คำว่าต้นนี่คือหมายความถึงกิจการงานในทางปวงหมด ถ้าหากก็มีศรัทธาแล้ว คือความเชื่อความเลื่อมใส ย่อมได้สำเร็จ ถ้ามีความเชื่อความเลื่อมใสสักแต่ว่าทำไปเฉยๆ ไม่เป็นผลสำเร็จ ถ้าหากมีศรัทธาเป็นเรื่องก้าวไปข้างหน้าเรื่อยไป ไม่มีการถอยหลัง แล้วพึงตั้งใจ ให้แน่วแน่อย่างนี้แล้ว จงกำหนด เอาผู้สตินั้น ไปไว้ที่ใจนั่นแหละ ใจที่มันแน่วแน่เต็มที่นะ จึงค่อยภาวนาพุทโธหรืออะไรหรืออานาปานสติก็แล้วแต่ พิจารณาลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุทหายใจออกก็พุทโธหรือหายใจออกพุทโธหรือหายใจเข้าพุทแล้วแต่เถอะ ให้มันแน่วในอันเดียว อันจิตที่นึกพุทโธนั่นแหละ นึกอานาปานสติ มันแน่วนั่นแหละ หายใจแวบแวบแวบมันก็ปรากฏในที่นั้น ไม่ได้กำหนดให้ตามลมหายใจอะไรหรอก แต่ว่าให้กำหนดลมหายใจ แวบแวบแวบพุทโธไอหรืออรหัง หรือจะเอาอานาปาก็เอา เอาอันเดียวเอาไหนฮะเอาอันเดียว แน่วแน่ลงอันเดียวจริงๆ เมื่อเป็นเช่นนั้น ใจก็จะนิ่ง อยู่ในอารมณ์อันเดียว แล้วให้ จับเอานั้นให้ได้ ผู้ที่ นึกพุทนึกอนาปานสติ นั้นอันหนึ่ง ผู้ที่นึกแล้วผู้ที่ไปเห็นอนาปานสตินั้นอันหนึ่ง มันเป็นสองคนสองอย่าง อานาปานสติเป็นอารมณ์เราเอานั้นเป็นอารมณ์แล้วจิตไปเอานั้นเป็นอารมณ์ไปยึดเอานั้นเป็นอารมณ์ เรา กำหนดเอาผู้ไปยึดไม่ใช่ไปเอาอานาปานสติ เรียกว่า เงียบคายอุบายของเรา จับอันนั้นให้มันได้ ผู้ไปยึดนั่นนะ ผู้ไปยึดจับอันนั้นนะผู้ไปยึด เหมือนกับตาเราเห็นรูป รูปนั้นเป็นของภายนอก เราไปเห็นนั่น ไปเห็นรูปภายนอกนะอย่าไปยึดเอารูป ยึดเอาผู้รู้นั่นต่างหากผู้ไปรู้ว่ารูปนั่นต่างหาก ตอนนั้นแหละเป็นของสำคัญ ที่จะจับเอาให้ได้ ถ้าหากยังไม่ทันเป็นมันก็ยังอยู่ยังจับไม่ได้ ถึงพูดนี่ก็สงสัยอยู่ ถ้าหากจิตมันเป็นแล้ว มันผู้รู้นั่นไม่ต้องพูดยาก ปรากฏขึ้นมาเลย ไม่เอาตรงนั้นให้มันได้ เอาละ อธิบายเท่านี้พอแล้ว ก็ตั้งใจทำเลย